สบายดี สวัสดีทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อที่รับชมที่เบิ่งบวนเองจากพ่อพี่น้องเนาะอ่ามาพบกับช่อง YouTube BouaNee Channel มื้อนี้ทุกคนบัวก็จะมาเว้าเนาะเกี่ยวกับอ่าคำถามหลายๆนะทุกคนที่เพิ่นถามมาว่าเป็นหยังคนลาวเนาะทุกคน คือมักมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแท้เป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดประเทศอื่นบ้างอิหยังประมาณนี้นะทุกคนบัวก็เลยอยากมาตอบเนาะอ่าว่าส่วนหลายเป็นหยังคนลาวเขาคือมักมาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยมากกว่านั่นเองจ้าพี่น้องเนาะบัวก็เลยจะมาเว้า ก่อนไปฟังฝากเป็นกำลังใจให้บัวนำเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และถ้ามักถ้าชอบหรืออยาก support บัวนะทุกคนก็อย่าลืมโฆษณาให้สบัวนำนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทางคำถามและท่านผู้ชมเนาะที่มารับฟังนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะก็นะทุกคนเท่าที่บัวฮู้นะหนึ่งประสบการณ์ที่บัวเฮ็ดงานในประเทศไทยนำนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะก็คือเป็นประเทศลาวเนาะทุกคนเป็นประเทศที่ใกล้กับประเทศไทยมันเลยเฮ็ดให้คนลาวหลายๆคนเนาะมักมาเฮ็ดและก็ประเทศลาวกับประเทศไทยเป็นประเทศที่อ่าหนังสือภาษาคล้ายๆเคียงกันนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะมันเลยเฮ็ดให้แบบอ่าคนลาวหลายๆคนนะเลือกเพื่อที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมากกว่าไปเฮ็ดประเทศอื่นๆรอบข้างของประเทศลาวนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะถามว่ามีบ่ไปเฮ็ดประเทศรอบข้างอื่นนอกจากประเทศไทยมันก็มีนะทุกคนมันก็มีแต่แต่ว่าก็มีส่วนน้อยนะทุกคนแต่ส่วนหลายเท่าที่เห็นก็จะหลั่งไหลมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมากกว่านั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะเท่าที่บ่เห็นเนาะและก็ประเทศใกล้ๆถามว่าคนลาวเนาะเขาก็มีบ่ไปเฮ็ดมีทุกคนเนาะเท่าที่บัวเห็นเนาะในแบบอยู่ TikTok หรือโซเชียลต่างๆที่เขาเดินทางไปเฮ็ดในประเทศอื่นก็มีเนาะทุกคนเช่นเกาหลีใต้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่เขาเลือกไปเฮ็ดแต่ว่ามันก็มีอ่าบ่หลายเท่าประเทศไทยปานใดนั่นเองจ้ะพี่น้องเพราะว่าประเทศไทยนี่ส่วนหลายเขาเจ้าจะอ่ามาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยมากกว่านั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งนะทุกคนการเดินทางมันยุ่งยากมันไกลคนลาวก็เลยมักมานั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยไปมามันง่ายและภาษาเป็นภาษาที่ใกล้เคียงเนาะทุกคนอาหารก็เป็นอาหารที่จั่งใดมันคล้ายๆกันบางครั้งกินแบบเดียวกันเลยนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะเลยเฮ็ดให้คนลาวแบบเออเลือกหลายๆคนเนาะเลือกที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอ่าบางคนเนาะคนลาวเช่นบัวนี่งบบ่พอเนาะสิจะนั่งเครื่องบินอ่าแพงๆแหน่นะทุกคนแบบนั่งเครื่องบินว่าซั่นซะเออไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอื่นน่ะนะทุกคนมันก็จะอ่าใช้เงินหลายแหน่เนาะทุกคนและเราก็ต้องเฮ็ดอ่าเอกสารหลายๆอย่างนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ว่าโอ้มันยุ่งยากมันใช้เงินหลายเนาะก็เลยแบบอ่าตัดสินใจเลือกมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมากกว่านะทุกคนส่วนหลายนะเพราะว่ามันง่ายต่อการมาหางานหรือเฮ็ดงานและก็อ่าบางคนนี่ก็มีครอบครัวอยู่ทางไทยนะทุกคนและก็ญาติพี่น้องคนที่มีครอบครัวอยู่ทางไทยเขาก็สามารถเอาคนอยู่ลาวนะทุกคนมาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ประเทศไทยได้ได้ง่ายแบบมันก็แบบ จั่งใดมันลูกโซ่คล้ายๆแบบลูกโซ่หมายถึงลูกโซ่แบบมีคนเฮ็ดอ่าอยู่ไทยอยู่แล้วนะทุกคนคนที่รู้จักหรือเป็นญาติเป็นหยังนะทุกคนแล้วก็ลูกหลานอยากมาก็ให้เอามาแล้วก็หางานให้มันก็อ่าจั่งใดมันรู้สึกว่ามันโอเคในสิ่งที่แบบคนบ่สามารถที่จะมีเงินหลายๆไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละทุกคนเนาะเหตุผลมันก็มีหลายอย่างนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะแต่บัวก็เว้าเท่าที่บัวรู้นะทุกคนซึ่งมันก็มีหลายเหตุปัจจัยนี่แหละทุกคนที่ว่าคนลาวเนาะหลายๆคนอ่าเลือกมาเฮ็ดงานในประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นๆเนาะทุกคนแต่ก็มีมีหลายคนก็เขาก็เลือกไปเฮ็ดอยู่ประเทศอ่าต่างประเทศก็มีเนาะทุกคนประเทศไกลๆก็มีเนาะแต่ว่าหนึ่งเขาต้องผ่านการอ่าฝึกอบรมภาษาอิหยังต่างๆแต่ภาษาไทยนี่คือแบบคนลาวหลายๆคนก็สิมักมาเฮ็ดอยู่ไทยนะหนึ่งก็คือภาษาบ่ได้ฝึกบ่ได้หยังคืออยู่บ้านนี่สามารถอ่าจั่งใดใหญ่เนาะสามารถเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ก็มาเฮ็ดอยู่ไทยได้โดยที่บ่ต้องฝึกภาษาอิหยังนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะมันเลยเฮ็ดให้ง่ายในการอ่าคนลาวหลายๆคนเลือกมาเฮ็ดอยู่ไทยเนาะทุกคนคือบัวบ่ได้แม่นชักชวนนะทุกคนแต่เว้าในประสบการณ์ที่บัวเห็นเนาะที่บัวอ่ามานะทุกคนเนาะเออเป็นหยังบัวคือจั่งมาเนาะอ่าบัวก็หลักๆก็ได้ก็ที่อยากมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะทุกคนบัวก็คิดแบบนี้นะทุกคนบัวเลยเลือกมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะอ่ามันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะทุกคนคนลาวอ่าที่เขามักมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหนึ่งก็คือแบบตอนยังน้อยนะทุกคนเกือบทุกครอบครัวเรือนนะแถวลาวอ่ะเขามักเบิ่ง ที วี ไทยเนาะมักเบิ่งสื่อโซเชียลเกี่ยวกับประเทศไทยนะทุกคนเช่นดูแบบช่องเจ็ดช่องสามนี่หนัง ที วี ไทยนะทุกคนมันเลยเฮ็ดให้เขาอิหยังจั่งใดแบบชินนะทุกคนคล้ายๆแบบซึมซับกับการเว้าภาษาไทยหรือว่าการเบิ่งละครไทยเห็นในสิ่งต่างๆอยู่ไทยนะทุกคนมันเลยเฮ็ดให้คนลาวหลายคนคิดอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าโอ้ประเทศไทยเห็นใน ที วี แบบก็เขาถ่ายทอดออกไปก็งามนะทุกคนแบบก็แบบหลายคนเนาะก็เลยอยากมาเฮ็ดงานนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะในประเทศไทยเพราะเป็นประเทศที่ไกลแล้วก็คิดว่าง่ายสุดแหละถ้าเท่าที่คนลาวคิดว่านะทุกคนที่มาเฮ็ดงานประเทศไทยง่ายง่ายสุดกว่าประเทศอื่นๆที่ไปเฮ็ดนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะถามว่ามันก็มีบ่คนไปเฮ็ดอ่าประเทศไกลๆประเทศลาวนะทุกคนมันก็มีแต่ส่วนน้อยมันก็มีนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิบ่มีเลยนะมีแน่นอนแต่ว่ามีส่วนน้อยแต่เราก็บ่รู้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิประเทศใดนะทุกคนมันแล้วแต่บุคคลคนนั้นเขามุ่งมั่นหรือคิดที่จะอยากไปเฮ็ดอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะแต่เราก็บ่สามารถที่จะไปบังคับได้ว่าเออเจ้าไปเฮ็ดประเทศนี้เด้อเจ้าบ่ต้องมาเฮ็ดประเทศนี้บ่แม่นเนาะทุกคนหลายคนแล้วแต่ความตัดสินใจของบุคคลคนนั้นเนาะว่าสิเลือกไปเฮ็ดประเทศใดเช่นถ้าว่า อยากไปเฮ็ดประเทศเกาหลีใต้เนาะทุกคน เจ้าก็ต้องอ่าใช้เวลาและหาเงินพอสมควรเนาะเพื่อที่จะเดินทางแล้วก็ อ่าแล้วก็ฝึกอบรมเนาะทุกคนเรียนภาษาภาษาหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ อ่าเฮ็ดบัตรจองบัตรอิหยังไว้หลายๆอย่างนะทุกคนจองแบบ ตั๋วน่ะนะทุกคนแล้วก็ต้อง ผ่านกฎเกณฑ์ที่เขาอ่ากำหนดไว้นี่แหละพี่น้องเนาะถึงจะไปอ่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศอ่าไกลๆได้นั่นเองจ้าพี่น้องแต่มันมันก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยนั่นเองพี่น้องเนาะคันว่าอยากไปก็ได้แต่ว่าต้องใช้เวลาแต่ประเทศไทยนี่แบบ อ่าอยากมายามใดก็ได้หั้นนะทุกคนมันเลยเฮ็ดให้หลายๆคนหลั่งไหลมาประเทศไทยหลายกว่าเนาะทุกคนเนาะนี่แหละทุกคนอนาคตข้างหน้าก็บ่แน่ทุกคนคนลาวเนาะก็ถ้าเขามีความสามารถหรือการอยากไปเฮ็ดประเทศอื่นๆหรือมี นโยบายต่างๆเนาะทางลาวเพิ่นได้กำหนดว่าเออแรงงานสามารถ อ่ามีนโยบายให้ไปเฮ็ดประเทศ ต่างๆอิหยังได้นะทุกคนแบบหลายๆที่เนาะก็ อนาคตข้างหน้าก็ต้อง แรงงานลาวก็ต้องกระจายไปทั่วโลกนั่นแหละพี่น้องเนาะที่เขาเลือกที่จะไปเฮ็ดอยู่อ่าในประเทศต่างๆนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละทุกคนบัวก็เลยอยากอ่ามาเว้าในมุมมองของบัวเด้อพี่น้องเนาะบัวบ่ได้แบบพาดพิงหรืออิหยังเนาะแต่ก็เว้าในความ อ่าที่บัวเห็นเนาะทุกคนในสิ่งที่บัวเห็นเนาะในสิ่งที่บัว อ่าประสบการณ์บัวนะทุกคนที่บัวได้คิดเลือกที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อาจจะแบบ เลือกไปเฮ็ดประเทศอื่นก็ได้ทุกคนแต่อ่าสำหรับบัวนี่คิดว่า มันใช้เงินหลายนะทุกคนใช้เงินหลายในการเดินทางค่าบัตรค่าหลายๆอย่าง เกือบๆเป็นแสนทุกคนเนาะแสนนั่นแหละพี่น้องเนาะถ้าว่าอยากไปเฮ็ดประเทศอื่น จริงๆอะ ถ้าเรามีเงินแบบเป็นแสนแหน่เก็บเฮ็ดไปไปมันไปก็ได้นะทุกคนแต่ว่า หนึ่งมันไกลนะทุกคนเวเราไปก็คือยาวเลยนะทุกคนมันจะยาวเลยเนาะก็คือ จะมานี่บางครั้งก็อาจจะครบกำหนดบัตรระดับสี่ปีสองปีสี่ปีจั่งได้มาได้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะครบกำหนดบัตรที่อ่าทำงานเนาะในประเทศนั้นๆที่เขากำหนดให้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเป็นประเทศที่ไกลนะเราจะไปนี่ไปหั้นคืออ่าเรากลับลาวมาไทยแบบนี้มันบ่ได้เนาะทุกคนมันบ่ได้ง่ายเนาะแต่ว่าประเทศไทยนี่ง่ายสุดแล้วเนาะกับการไปมาเดินทางนะทุกคน โดยที่บ่ยากเนาะขอแค่มีบัตรอ่าสปอร์ตนะทุกคนเนาะเราก็เดินทางไปมาง่ายบางคนก็อาจจะบ่มีเนาะบางคนบางครั้งบัตรเขาบ่ได้ปั๊มเนาะทุกคนเขาบ่มีแต่ว่าเขาก็ไปขอในสถานทูตอิหยังได้นั่นเองจ้ะพี่น้องในการเดินทางแบบมันมันง่ายมันง่ายนั่นเองจ้ะพี่น้องเว้าง่ายๆคือแบบมันง่ายในการ อ่ามาหางานแล้วก็ เงินเดือนนำพี่น้องเนาะสำคัญคือเงินเดือนนำแหละพี่น้องก็ได้ หลายกว่าอ่าประเทศรอบข้างแหน่นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะเราก็ อ่าไปมาง่ายแหน่ภาษาใกล้ใกล้กันเนาะเงินเดือนก็โอเคนะทุกคนมันก็เลยเฮ็ดให้คนลาวหลายๆคน หลั่งไหลมาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยมากกว่าเนาะทุกคนนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะบัวก็ เว้าประมาณนี้เนาะทุกคนให้ท่านผู้ชมได้อ่าฟังเนาะในอีกมุมมองหนึ่งที่บัว อ่าเป็นประสบการณ์นี่แหละพี่น้องเนาะที่ได้เห็นในโซเชียลต่างๆบ้างนะว่าเออ เคยมีคนไปเฮ็ดมีเคยมีคนลาวไปเฮ็ดอยู่ประเทศไทยเอออยู่ประเทศต่างๆ มีบ่เนาะทุกคนในประเทศไทยมีอยู่แล้วเนาะทุกคนหลายหลายอีกต่างหากเนาะทุกคน และประเทศต่างๆก็มีคือกันเนาะทุกคนแต่ก็อาจบ่หลายส่ำไทยนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้สาวบัวก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังมาเบิ่งบัวเด้อพ่อพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนสบายดี สวัสดี